วันนี้ริกิ ริโกะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่งานอว.แฟร์ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันนะคะว่าสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ กิโกะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินไม่ถึง 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรสนุกๆรอพวกเราอยู่บ้างค่ะ อ้อวันนี้กิโกะชวนเพื่อนโซดามาเดินเล่นด้วยกันค่ะ อว.แฟร์หรืองานแสดงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีกิจกรรมและการจัดแสดงหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งการแสดงแสง สี เสียง AI นวัตกรรมสุดล้ำ เกม VR เพียงแค่ใส่แว่น ก็เหมือนเราได้หลุดไปในโลกแห่งจินตนาการ ที่หุ่นยนต์เคลื่อนไหวตามคำสั่งของเรา มีการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ และยังมีแบบจำลองยานอวกาศให้ได้ชมด้วย
หนึ่งสองสาม โอ้โห
เก็บด้วย
เก็บด้วย เก็บด้วย ว้าย โอ้โซดาชนะ ใครที่สอง เย้ อีกรอบอีกรอบ
นะคะเราจะมาเล่นชิงช้าสวรรค์ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้คิวหรือเปล่านะคะเพราะแถวยาวเหยียดค่ะ
โอ้แถวยาว
Let's go เฮ้ยดูสิคะ อันนั้นเป็นอุโมงค์เรืองแสงเข้านั้นดีกว่าค่ะ
จุดที่เป็นไฮไลท์ภายในงานมีหลายจุดเลยค่ะ และแต่ละที่นั้น คิวต่อแถวยาวเหยียด กิโกะไปช่วงเย็นหลังเลิกเรียน คนเยอะต้องรอคิวจนเหนื่อยเลยค่ะ แต่กิโกะก็สู้นะคะ รอคิวนาน แต่พอได้เล่นแล้วก็คุ้มเหนื่อยเลยค่ะ สนุกจริงๆ กิโกะโซดาชอบมาก งานหน้ากิโกะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก รอติดตามกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้สนุกดีค่ะ ได้เล่น VR สนุกสนาน ไปรถไฟเหาะค่ะ และทำอย่างอื่นอีกมากมายค่ะ ลองฟังจากพี่กดดูนะคะ
อันนี้ที่หนูชอบมากที่สุดก็คือ VR เหมือนกันค่ะ เป็น roller coaster รถไฟเหาะแล้วก็เมื่อกี้ที่หนูไปเล่นมา ก็จะมี ทำมันจะเป็นใส่แว่นตาแล้วก็มีรีโมทให้ดูด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ชอบอะไรบ้างคะ การแสดงไหม การแสดงพื้นบ้านเหรอใช่ไหมคะ
สามอย่างนี้นะคะ ที่เราสนใจ
เดี๋ยวชวนไปเที่ยวนะคะ
ชวน เพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่เลยนะคะศูนย์สิริกิติ์
แต่ว่าแนะนำให้มาเช้าๆนะคะ ไม่งั้นแถวจะยาวเหยียดเป็น100คนเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ